Hello what's up yo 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 ยินดีต้อนรับสู่ NBA Game Day นะครับ ในวันนี้นะเราจะมาพูดถึง Nets นะครับ แพ้ Milwaukee Bucks ไปนะครับ 99 ต่อ 110 แล้วเราจะมาดูกันว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ energy เยอะป่ะ <laughs> energy เยอะป่ะนะครับ คือง่วงตื่นเช้านะครับ ก่อนหน้านั้นช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราทั้ง 4 ช่องด้วยนะครับนะ โดยเฉพาะช่องส้มๆนะ ต้องกดเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางด้านของ SN Mark ครับจำหน่ายเครื่องซีลปากถุงเครื่องซีลสุญญากาศทุกชนิดเปิดบริการมาแล้วตั้งแต่ปี 2543 หรือว่า 20 ปีกว่าๆมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้แน่นอน ถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ บอกเลยฮะ มีลิงก์ใต้ description นะฮะ ใครสนใจเครื่องซีลนะ แล้วก็ขอขอบคุณนายทุนทุกท่านครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนกันเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะกดไลค์กดแชร์หรือว่าสมัครเป็น membership เดือนละ 50 เท่านั้นเอง หรือว่าถ้าใครมีงบหน่อยเนี่ยก็เดือนละ 150 ก็ได้นะครับ จะขอบคุณมากๆอ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึงคู่นี้กันก่อนเลยครับ ประเด็นแรกที่เราจะไปพูดนะฮะก็คืออย่างที่รู้แล้วว่าบัคชนะไป 110 ต่อ 99 แต่เราไปดู flow ของเกมกันก่อนนะครับ flow ของเกมนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ต้องบอกว่าในช่วงแรกเนี่ยมิลวอกกี้ก็ขึ้นนำไปแต่ว่ารูปเกมก็ไม่ได้ดูดีมากเวอร์ขนาดนั้นนะ ก็ยังดูสูสีแบบว่าตึงๆเครียดๆหน่อยเพราะว่าในช่วง quarter แรกเนี่ยทางด้านของ Brooklyn Nets ก็มีการเสียturnover เยอะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าทางด้านของ Bucks ก็ทำไม่ได้เองก่อนที่จะมีมาหนีช่วงท้ายเนาะของ quarter แรก แล้วก็โดนบี้กลับไปเหลือต่ำกว่า 5 แต้มพอช่วงครึ่งหลังเนี่ยบัคก็เริ่ม quarter 2ได้ดีก่อนที่ทางด้านของปลาย quarter เนี่ยนะครับจะมาโอ้โหรัว 3 แต้มรัวๆนะฮะแล้วก็สามารถขึ้นนำไปได้ 10 กว่าแต้ม แล้วพอช่วงต้น quarter 3ถึงช่วง quarter 4เนี่ยนะครับผมบอกได้คำเดียวว่านี่มันคือแบบ half ของ Giannis อะ second half คือของ Giannis ถ้าทุกคนคิดเป็นกราฟเส้นตรงเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันพุ่งลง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 ลงไปหามิลวอกกี้ทางนั้นฮะ flow เกมทุกอย่าง Brooklyn Nets ไม่มีเลยฮะ flow เกมทุกอย่างของ quarter ที่เอ้ยของครึ่งที่ 2 นะครับ เป็นของ Milwaukee Bucks ทางนั้นเลยเนาะอันนี้คือประเด็นนะครับใน flow เกมของเราและทีนี้เรามาดู box score กันก่อนดีกว่านะครับ box score ของ Brooklyn Nets เนี่ยต้องก็เรียกได้ว่าทางด้านของ Kevin Durant ทำไป 33 แต้มนะครับ3 assist 6 rebound รองลงมาก็เป็น Kyrie Irving 27 แต้ม 1 assist 9 rebound นะครับแล้วก็คนที่ 3 ก็จะเป็น Royce O'Neale ส่วนคนอื่นเนี่ยก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับ field goal ของทีมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40%นะครับแล้วก็ 3 แต้มเนี่ยวันนี้ไม่มากันเลยนะครับโดยเฉพาะ Kyrie Irving นะ 25.9%เท่านั้น ซึ่งประเด็นนี้คืออะไรเดี๋ยวเราจะไปติดตามชมกันแต่ว่าสำหรับ Milwaukee Bucks ครับทางด้านของ Giannis ครับล่อไป 43 แต้ม 14 rebound แล้วก็ 5 assist รวมถึง 3 บล็อกแต่ว่าก็มี 7 turnover นะ ทางด้านของ Jrue Holiday ทำไป 15 แต้ม และตัวละครลับครับ อย่าง Bobby Portis จริงๆ ก็ไม่ลับหรอก แต่ว่าวันนี้เล่นดีมากๆนะ Six Man ของเราทำไป 20 แต้มกับ 11 rebound นะฮะ โอเค เราจบ part ตรงนี้เสร็จแล้วเราจะไปวิเคราะห์เกมกันแล้วฮะ ซึ่งที่ผมพูดเร็วประมาณนี้คืออยากให้คลิปมันเร็วขึ้นมันกระชับขึ้นมันสั้นขึ้นนั่นเองนะฮะเราต้องบอกก่อนฮะว่าอย่างที่บอกไปว่าใน quarter แรกเนี่ยนะฮะหรือว่าใน quarter ที่2รวมๆคือครึ่งแรกนี่แหละ นะทางด้านของ Giannis ครับเรียกว่าเล่นไม่ดีเล่นไม่ดีของผมเนี่ยคือ shot selection มึงเล่นไม่ใช่ตัวมึงเองแล้วไมค์บูเดนโฮเซอร์ก็ปล่อยเลยตามเลยมากๆฮะนะฮะแล้วทีนี้ถามว่าคนที่มาฉุดกระชากลากถูให้ทางด้านของ Milwaukee Bucks ยังคงอยู่ในเส้นทางการชนะ หรือว่ายังคู่คี่สูสีต่อกรกันได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทางด้านของบ๊อบบี้ปอติสนั่นเองนะครับที่ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทางด้านของบ๊อบบี้ทำงานได้ดีมากๆนะครับทำไปถึง 16 แต้มแล้วก็ 6 rebound ซึ่งเราจะไปแวะเวียนดูแกกันสักหน่อยว่าเฮ้ยลูกต่างๆเนี่ยมันได้มาได้ยังไงนะครับสำหรับบ๊อบบี้ปอติสเนาะ นี่ฮะถ้าเราดูนะฮะก็จะมีทั้งลูก 3 แต้มมีทั้งลูกอะไรต่างๆ นานาเนี่ยฮะก็เดรอนชาร์ปเขา drop coverage ใช่ไหมแล้วก็ลงโทษได้นะเนี่ยนะครับสวบลงไปนะครับไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีอะไรเลย มันก็ส่วนใหญ่ play ของบ๊อบบี้ปอติสเป็น simple play นะเนี่ยอย่างเช่นลูกเนี้ย ลูกนี้ก็ยิงแสกหน้า KD ไปเฉยเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าก็แม่นดีต้องชมบ๊อบบี้ปอติสมากๆที่ยังประคองแต้มของบัคส์มาได้เรื่อยๆเนี่ย pick and roll นะครับ roll เนี่ย mismatch กับไครีเออร์วิงใช่ไหมจรูขึ้นไม่ได้จ่ายก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น simple play ประมาณนี้แล้วก็เล่นได้ถูกที่ควรมากๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Giannis นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Giannis ผมบอกเลยว่า คือตอนแรกดูก็ยังไม่หงุดหงิด คือดูเต็มเกมเนี่ยผมก็ดูไปเรื่อยๆทานข้าวไปด้วยนะช่วงครึ่งแรกผมก็เลยยังไม่ได้หงุดหงิดอะไร แต่พอมาเช็คฟิล์มดูอีกทีเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคือ มึงทำอย่างนี้ทำไม มึงทำอย่างนี้ทำไม มึงจะยิงทำไมนะครับ ไม่เข้าใจนะ ลูกเดียวไม่พอครับ ลูกเดียวไม่พอหนึ่งลูกสองลูกสามลูกก็ยังไม่พอเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือจะยิงก็ไม่ยิงแล้วปุ๊บอ่ะลูกเนี้ยเป็นผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ลูกที่มันดีอ่ะเออ อ่ะแล้วก็มีลูก transition คือลูกส่วนใหญ่อ่ะเนี่ยมาจาก transition นะครับ3จาก 10 ลูกเนี่ยเราก็ยิง what the hell is this จะ คือโอเค ยิงได้ไม่ได้รังเกียจแต่ประเด็นคือนี่ไง นายเห็นไหม Giannis นายเห็นไหม นี่เขามาสกรีนให้แล้วไง แต่ก็ไม่เอานะครับนะอ่ะหรือจะเป็นลูกนี้ ลูกนี้คือลูกที่ผมชอบที่สุดแล้ว นอกจากนั้นแทบจะทุกลูกนะ เกือบจะทุกลูกใน quarter นี้ผมไม่ชอบเลย เพราะว่ามึงไปยิงทำไม mid-range เนี่ยคือแบบรู้ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอยากเอาชนะหรืออะไรไม่รู้นะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ คือโอเค ผมเข้าใจว่า KD shrinking the floor นะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูครึ่งหลังด้วยเหมือนกัน ว่าไมค์บูเดนโฮเซอร์สามารถเซตแผนที่ดีกว่านี้ให้ Giannis ได้ และ Giannis ก็ชนะ Ben Simmons ได้ หรือบางทีมีคนซ้อน Giannis ก็ข้ามไปได้ นึกภาพออกปะมันมีทุกอย่างที่ดีกว่านี้ที่ ครึ่งแรกอ่ะ ผมไม่เห็นทั้งไมค์บูเดนโฮเซอร์และ Giannis ทำเลยเว้ย แล้วก็แบบอีหยังก็เนี่ย คือ คือก็ไม่จำเป็นอะนึกภาพออกไหมแล้วมันไม่ใช่ Giannis เกมเว้ยมันไม่ใช่ Giannis เกมผมพูดจริง คือพอมาเช็คฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยคือคนละเรื่องเลยนะครับกับครึ่งหลัง เออทีนี้มันก็เลยเป็น 10 ลง 3 แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับของทางด้าน Milwaukee Bucks คือ quarter แรกไอ้ครึ่งแรกเนี่ยนะฮะต่างกันลิบลับครับทางด้านของ Milwaukee Bucks ยิง 3 แต้มไม่ลงเลยทั้งที่โล่งมากๆ โดยเฉพาะทั้งเกรซันอันเลนนะเวสลีย์แมทธิวยังมีลูกที่มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ contest shot บ้างอะไรบ้างฮะแต่ว่าเนี่ยฮะไปดูเกรซัน อันเลนไม่มาเลยนะ แล้วลูกคือโล่งๆเลย โล่งๆแบบโล่งจริงๆ อย่างเช่นลูกแบบนี้ฮะ ปับเนี่ยคือเซตสวยแล้วเซตสวยแล้ว ไม่ลงนะครับ ทั้ง transition เอยทั้ง half court เอยเนี่ยปุ๊บ เจวอนคาร์เตอร์นิ่งมาก จ่ายให้เกรซันยิงเน้นๆ ไม่ลงนะครับ ไม่ลงไม่เอาอะไรเลย วันนี้ 3 แต้มของเกรซันอัลเลนนะครับ ซึ่งจริงๆ มันเซตมาดีแล้วนะ คือแบบ เนี่ยดูดิ คือแบบ everything is good อะเหลือแค่ make a shot เว้ย เหลือแค่เอาให้ช็อตลงไปนะครับ ส่วนบรูคโลเปสก็มี contest บ้างไหมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบ พวก corner เออนั่นแหละนะฮะประมาณนั้นเนี่ยประมาณเนี้ยนะวันนี้ 3 แต้มไม่ทำงานเลย ไม่ทำงานเวสลีย์แมทธิวก็ผมให้อภัย 50%เพราะว่ามันเป็นลูก hand off ที่ผมรู้สึกว่าแกไม่ได้ถนัดมากนะครับ อ่ะเนี่ยก็จะมีลงแค่ลูกนี้นะครับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ เนี่ยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์โดยรวมนี่คือไม่ได้เลย นะครับเปอร์เซ็นต์โดยรวมนี่ผมบอกเลยว่าไม่ได้เลยนะก็นั่นแหละอย่างแรกคือผมรู้สึกว่า Giannis แม่งเล่นอีหยังวะมากนะขอด่าไมค์บูเดนโฮเซอร์ด้วย แล้วก็ 3 แต้มของบัคส์ทั้งที่ มีหลาย attempt ที่ดูดีมากๆ ผมว่า attempt ที่ดีประมาณ 7-8 ลูกอะที่มันควรจะลงอะแต่ว่าแม่งไม่ค่อยลงเลยเว้ย ทั้งเวสลีย์แมททั้งเกรซันอันเลนนะครับแล้วก็มารวมกับ Giannis แม่งยิงทำไมต้อง 2 ลูกนึกภาพออกไหมเออมันก็ทำให้เปอร์เซ็นต์3แต้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็จบไปที่ 43 แต้มนะฮะทีนี้ Brooklyn Nets ครับอย่างที่บอกว่าเขาเพิ่งมา run ช่วงท้ายใช่ไหมเพราะว่าเหมือน ทางด้านของ Royce O'Neale เนี่ยของขึ้นฮะทุกคน Royce O'Neale ของขึ้นในช่วงบั้นปลายนะเออ Royce O'Neale ของขึ้นในช่วงบั้นปลายก็เลยแบบว่าสามารถทำแต้มได้อ่ะเนี่ยลูกเนี้ยปั๊บยิงคือยิงยังไงก็ลงอะฮะเนี่ยยิงยังไงก็ลงนะ quarter ที่2เนี่ย Royce O'Neale คืออย่างแม่น เนี่ยแม่นมากนะครับ อ๋อไม่ใช่ช่วงบั้นปลายเดี๋ยวต้องบอกว่าช่วงตลอด quarter 2เนี่ย Royce O'Neale ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วผมบอกได้คำเดียวครับว่ามาแค่นี้แหละ เนี่ย hand off นะครับ hand off แล้วก็ ยิงนะฮะ บุ้มเข้าไป เนี่ย เนี่ยแล้วก็ปั๊บรอยส์โอนิลเคาะยิงคือ quarter 2เนี่ยรอยส์โอนิลแม่นมากแม่นมากนะครับเลยทำให้แต้มของ Brooklyn Nets เนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะดูดี แล้วก็ไหลๆตามๆกันไปนะ <laughs> ใช้คำนั้นเนี่ยรอยส์โอนิลเป็น high point เลย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือไครีเออร์วิงนะครับที่ช่วยทีมกันไป แล้วก็มียูตะวาตานาเบะอีกตอนท้ายอย่างที่ผมบอกว่าโหแม่น 3 แต้มกันเหลือเกินนะครับ เพราะว่าไอ้ลูกแบบนี้ยูตะก็ยังยิงลงไปได้นะฮะอย่างเช่นลูกนี้เนี่ยจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมจะหมด shot clock แล้วเหลือ 3.3 วิปั๊บปั๊บเนี่ยแล้วก็แบบเอ้ยยิงยิงแม่งเลยสับลงไปนะครับ แต้มมันก็เลยค่อยๆห่างค่อยๆห่างผมจำไม่ได้ว่าช่วงท้าย Milwaukee Bucks นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าช่วงท้าย Milwaukee Bucks แบบเสีย turnover ด้วยหรือเปล่านะ มันเลยทำให้แต้มเนี่ยวนกลับไปวนกลับไปแล้วก็กลายเป็น Nets ที่ขึ้นนำแต่พอมาช่วง quarter ช่วงครึ่ง2เนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนไปฮะแต่ผมต้องขอบอกก่อนนะว่า first half เนี่ยผมจะให้ดูสิ่งสิ่งหนึ่งครับทุกคน และสิ่งสิ่งนี้ผมจะพูดแค่ครั้งเดียวแล้วกันนะ ก็คือ Bucks แทบจะ stay home ทุกลูกฮะอ่ะดูฮะ สิ่งที่ Bucks ทำคือ drop and stay home น่าเป็นหลัก ผมคิดว่าน่าจะตั้งแต่ quarter 1ยัน quarter 4เลยนะฮะ คือเล่นอย่างเงี้ยฮะ ทุกคนดูดิ เกรสันอัลเลนไม่มีใคร help เจวอนคาร์เตอร์ไม่ help คือถ้าข้ามมา Giannis ค่อย help นึกภาพออกปะเออ แต่ประเด็นคือพื้นที่ตรงเนี้ยเนี่ยพื้นที่ระหว่าง 3 คนเนี้ยคือมันเยอะมากนะครับ แล้วบุ๊กโลเปก็ deep drop คือถอยอะใส่เกียร์ R อย่างเดียว ใส่เกียร์ R อย่างเดียวแล้วก็เนี่ยให้ยิงให้ยิงไปเรื่อย ๆ เลย เพราะเขาเชื่อใจในดรูฮอลิเดย์เวสลีย์แมทธิวเกรสันอัลเลนและก็เจวอนคาร์เตอร์มาก ๆ ฮะ คือปล่อยแต่ stay home นะครับ ปล่อยแต่ stay home คือแบบ คือทุกลูกอะผมมั่นใจอะว่าอย่างน้อยครึ่งหลังที่ผมเช็คดูคือแม่งเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคือเขา drop ทุกลูกนะ off ball on ball แต่ถ้ามันมีสกรีนกันเมื่อไหร่อะเขา drop แบบ drop แบบขี้แตกขี้แตนอะเนี่ยเห็นปะบุ๊กโลเปสแม่งไม่สนใจโลกเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่ช่วง quarter แรกนะ แต่มันคือแบบอ่ะคนอื่นมึงก็ไม่ได้ยิงอ่ะ KD กับไครีมึงเอาเลย ถ้ามึงแม่นจริงกูก็ยอม นึกภาพออกไหมแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่ quarter แรกอ่ะผมเนี่ยผมนั่งเช็คฟิล์มมาเนี่ยนะครับ คือก็เล่นกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับอ่ะ man to man ใช่ไหมคือถ้า man to man อ่ะมันเนี่ยแทบจะไม่ปล่อยเท่าไหร่เลยนะ Giannis ก็รอ help ใต้แป้นอย่างเดียวนะครับ เนี่ยดูดิ แต่แม่ง work อ่ะเพราะว่าเอาคนอื่นก็ทำอะไรไม่ได้นึกภาพออกไหมก็เหมือนปล่อยให้ไครีกับ kevin durant ยิงไปเรื่อยซึ่งก็โอเคนะ ก็ทำแต้มได้ค่อนข้างโอเค 50 กับ 40%นะครับ ค่อนข้างโอเคนะ ถูกป่ะ Ben simmons 28.6%นะฮะ แวะมานิดหนึ่งแวะมานิดหนึ่งทีนี้ ครึ่งแรก Giannis ที่ดูเหมือนแบบโดน Ben Simmons ปิดหรือเปล่านะครับ แบบว่าเฮ้ยทำไปได้แค่ 9 แต้มเอง พอมา quarter ที่2เอ้ยพอมาครึ่งที่ 2 เท่านั้นแหละ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปฮะทางด้านของ Milwaukee Bucks แก้เกม <laughs> จะบอกว่าแก้เกมได้ไหมผมแค่ใช้คำว่ามันเล่นแบบที่ถูกที่ควรแล้วกันนะครับทางด้านของ Giannis ครับ เล่น North South Game again ฮะ North South Game สำหรับผมนะ ผมขอบัญญัติขึ้นมาเองว่าเหนือลงใต้ใต้ลงเหนือ อย่างเช่นลูกนี้ฮะ อย่างเช่นลูกนี้ฮะ แล้วสิ่งที่ผมชอบไมค์บูเดนโฮเซอร์คือ มึงเริ่มมีสกรีนให้ Giannis กูแล้วนะครับ ให้เล่นง่ายๆสักทีอ่ะเนี่ยมาปุ๊บไม่ได้สกรีนนะลูกเนี้ยอ่ะลูกนี้คืออ่ะมา Ben Simmons เนาะเนี่ยตะเกียเนี่ยก็มีซ้อนนึกภาพออกปะตะเกียก็มีซ้อนไอ้ quarter แรกอะแต่ Giannis แม่งไม่ได้เว้ยมันจะยิงยิงเพื่อนะครับทั้งที่ความจริงอะทั้งที่ความจริงอะทุกอย่างอะมันชนะได้เว้ยมันชนะได้เว้ยแล้วประเด็นคือ Ben Simmons นี่ก็ฟาวเพราะ Giannis ไป2ดอกอะ quarter 3มั้งเออถ้าผมจะไม่ผิดนะ คือแบบความแข็งแกร่ง Giannis แม่งเทพสัตว์ ดูบัก เรียบร้อย ไม่ไหวอ่ะ <laughs> คือถามว่า Ben Simmons ป้องกันแย่ไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่นะ แต่ถามว่าดีไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีเลย คือผมไม่ได้รู้สึกว่าเนี่ยเออเล่นอย่างนี้ดิเนี่ยอ่ะถ้ารู้ว่า Ben Simmons คือ hardest guy ใช่ไหมคือคนที่ผ่านยากที่สุด เนี่ยมึงก็สกรีนดิ ก็จบ ถูกป่ะ เนี่ยเขาสวิตอ่ะ ซึ่งเขากลัว pick and pop มั้ง คือผมไม่แน่ใจว่าบางทีมึงไม่ต้องสวิตทุกดอกก็ได้อะสำหรับผมนะ เนี่ยแล้วเจอรอยโอนิวอ่ะ โอ้โห ขี้แตกขี้แตน คือวันนี้ quarter ที่ 2 คือ North South Game แล้ว no one hold Giannis ด้วยเนี่ยอ่ะเห็นปะคือแบบก็เนี่ย คือพอสวิตอ่ะ พอสวิตแล้วอยู่ใต้แป้น โอ้โหกราบคุณพระคุณเจ้าเหอะครับ แตกอย่างเดียว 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 คือเนี่ยสามคนเนี่ยหนึ่งสองใช่ปะสามดูแลนข้ามอีกแล้วโจแฮร์ริสแม่งทิ้งทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกเพื่อมาเฝ้า Giannis อะแล้วไงอะนึกว่าออกปะคือทำไมครึ่งแรกมึงไม่เล่นอย่างนี้เล่าทำไมครึ่งแรกมึงไม่เล่นอย่างนี้ ถูกป่ะเนี่ยมึงก็เล่นไปดี มึงก็รู้ <laughs> ว่ามึงทำได้อะเนี่ยอ่ะลูกนี้เป็นลูกเดียวที่ยิงสามมั้ง หรือว่ามียิงอีกลูกไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าเนี่ย คือแค่คุณเล่นอย่างที่คุณเป็นอ่ะ Ben Simmons เนาะเนี่ยก็ set screen ไปดิ เจอแคคตันเนาะ drop drop ก็แตกอ่ะไปนะครับ เนี่ยนึกภาพออกปะคือก็แบบอ่ะเนี่ย เจอ Ben Simmons screen screen เสร็จ effort มึงต่ำมากขออันเนี้ยลูกเนี้ยผมขอบ่นหน่อยนะว่า effort มึงต่ำมากคือแบบมึงก็มึงรู้ว่าเขาไปอีกฝั่งอะแต่มึงไม่ไปช่วย help ไคลี่วะเนี่ยมึงปล่อยลอยหน้าลอยตา คือยานิสนะจุดเนี้ยนะ quarter 4แล้วอะแม่งถลุงใต้แป้นมึงไปกี่ลูกได้ฟาวไปกี่ลูกแล้วไม่รู้อะแต่มึงก็ช่วย help หน่อยไหมอะอะไรอย่างเงี้ย คือโอเคเข้าใจว่ากลัว pick and pop แต่แบบ and one ด้วยลูกเนี้ย ไม่รอดอ่ะ ใครก็ไม่รอดอ่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยชนบักบักไม่ไหวนะครับ คือ Giannis แม่ง คือแค่เล่นเป็น Giannis อะ quarter 2นะครับ 86.7%นะฮะ ยิง 3 แต้ม 50% free throw 10 จาก 7 ลูก 34 แต้มนะฮะ จบไม่ assist ที่อะไรทั้งนั้นครับทุกคน กูอัดอย่างเดียวนะ โอเค มีเสีย turnover บ้าง มีแบบ offensive foul บ้าง แต่ช่างแม่งเหอะ คือตั้งแต่ Giannis เล่น North South Game อะทุกอย่างแม่ง flow เปลี่ยนไปเว้ย แล้วในช่วง quarter ที่ 3 ทางด้านของ Steve Nash ก็โดนไล่ออกไปอีกนะครับ ในช่วง quarter ที่ 3 ผมขอไปพูดถึงช่วง quarter ที่ 3 ที่ Steve Nash โดนไล่ออกหน่อยนะ แต่ผมก็เข้าใจนะ ผมก็เข้าใจ คือประเด็นอะคือผมว่าเขาไม่ควรจะโดนไล่ออกเว้ยนะครับ คือเขาโดน tech ไปแล้วก่อนหน้านี้มั้ง ถ้าผมจะไม่ผิดนะ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาเดือดเหมือนกันนะครับเขาเดือดคือเหมือนแบบว่า KD ก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตัวเองก็ควรจะได้ฟาวบ้างอะไรอย่างเงี้ย something นะครับ มันก็อาจจะสะสมทำให้ Nash ค่อนข้างไม่พอใจด้วย แต่ลูกเนี้ย ผมบอกเลยว่ากรรมการมึงแบบ คือมึงต้องการอะไร เนี่ยลูกเนี้ยฟาวใช่ปะลูกเนี้ยฟาวเนี่ยสตีฟแนชบอกว่าเนี่ยฟาวกรรมการ ปิด แล้วผมแบบเข้าใจ Nash เลยเว้ยว่าแบบ คือมันแค่ความ frustrate แล้วแบบ ผมคิดว่า Nash น่าจะบอกว่าอารมณ์ประมาณ เฮ้ย จานเนี่ยฟาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยในความคิดผมนะ ความจริงไม่รู้นะ แต่ว่าดูจาก reaction เพราะหลังจากที่เขาโดนเป่า tech เนี่ย Nash น่างงมากว่าแบบ how the fuck วะ กูโดน throw out ได้ยังไงอะนึกภาพออกปะเนี่ยทุกคนดู reaction Steve Nash นะครับ เนี่ยฟาวฟาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่เขาแค่ชี้แล้วเขาแบบเขาไม่ได้คุกคามอะไรขนาดนั้นนะ Nash ไม่ได้คุกคามผู้ตัดสินนะ Nash แค่แบบ เฮ้ย จานมันฟาวนะ เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดน technical ที่ 2 แล้วเนี่ยสตีฟแนชแม่งโคตรเดือดเลยนะครับ ใครไปดูคลิปเต็มได้แบบตาโปนอ่ะจะฆ่าผู้ตัดสินให้ได้อ่ะ คือผมเข้าใจ feeling Nash เลยแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้สำหรับตัวผมนะ คนอื่นคิดไงไม่รู้แต่กรรมการแม่ง fucking soft มากนะครับ กรรมการแม่ง fucking soft มากนะ เออ นั่นแหละ แวะมาประมาณนี้ แวะมาประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พอมาถึงช่วงครึ่งหลังนะครับ ทางด้านของ Milwaukee Bucks ก็เริ่มยิง 3 ลงกันมากขึ้นนะฮะอาจจะยิงน้อยลงเพราะว่ามี North South Game ของ Giannis แล้วก็แต่ว่าก็ได้ไป 42.9%ซึ่งนั่นก็ถือว่าโอเค Grayson Allen เริ่มยิงลงใช่ไหม Wesley Matthews เริ่มยิงลงนะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย Giannis ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ no one can guard Giannis อะแบบโดนถลุงขี้แตกขี้แตนหมดนะครับวันนี้เออทีนี้ถามว่าในเมื่อคุณทำแต้มได้ถึง 67 แต้ม และกลับมาเป็นฝ่ายขึ้นนำแล้วก็ไล่บี้ได้ตลอดขนาดนี้ ถามว่า โอเค 56.4%ถูกป่ะ แต่ประเด็นของ Brooklyn Nets คืออะไรครับ ประเด็นของ Brooklyn Nets เนี่ย จริงๆก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนไม่ได้แย่นะ ทั้ง Kevin Durant แล้วก็ Kyrie Irving นะครับ ไม่ได้แย่เลย แต่ถามว่าคนคนอื่นอ่ะ คือเขาปล่อยสองคนนี้เล่นจริง ๆ นะ คือผมรู้สึกว่าผมกล้าใช้คำว่าปล่อยในระดับหนึ่งอ่ะ เช่นลูกเนี้ย ลูกนี้ไม่ชัดขอ half court play แล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนดูนะ อ่ะทุกคนดู นี่คือสิ่งที่ใช้ตั้งแต่ quarter แรก ยัน quarter ที่ 3 และ quarter ที่ 4 ทุกคนดูนะ ไม่มีใคร help บรูคโลเปสเลยเว้ย คือบรูคโลเปสคือใส่เกียร์ R ถอยเล่น deep drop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  ทุกช็อตนะครับ ผมมั่นใจลูกไหนที่มีสกรีนหรือว่า set pick and roll อ่ะ เนี่ยก็ยิงไปดิ ก็ยิงไปก็ได้ เอาเลยนะครับ แต่เขา stay home shooter ทุกคนนะ เนี่ยดูดิ เขาแทบจะ stay home shooter ทุกคนเลย ไม่มีใครมา help เลยนะฮะ คือชัดเจนแบบโอ้นี่คือรักที่พองเต็มใจมากนะอ่ะดูดูดูเนี่ยปั๊บ hand off ใช่ hand off ก็ drop ไม่มีใคร help stay home ทุกคน ไม่มีใครสนใจนะครับ เนี่ย no one care มากๆ no one care จัดๆ คือแบบ เออ มึงจะยิงก็เรื่องของมึง กูปล่อย กูปล่อย กูเอาเลย ถ้ามึงจะแม่นอ่ะนึกภาพออกปะถ้ามึงจะแม่นอ่ะ มึงเอาเลยเนี่ย เห็นปะ stay home stay home แบบถ้าไม่มีใคร help เว้ย คือ help ก็คือ help น้อยอ่ะ นุ่ม easy นะครับ easy นะ คือไครีก็ยิงไป KD ก็ยิงไปนะ คือวันนี้ผมชมอย่างหนึ่งคือผมว่าตัวที่เป็นตัว navigate screen ทั้งแบบ perimeter defense อะผมว่าไฟค่อนข้างดีมากนะ โอเค ถึงมันจะ 45%อะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยไม่ลงนะครับ3แต้มเนี่ย navigate screen ผมว่าใช้ได้อยู่รวมถึงวันนี้ก็ไม่ค่อยแม่นด้วยนะ3แต้มใน quarter ในครึ่งหลังเนี่ยก็ไม่มานะครับ เนี่ยดูดิจู contest โคตรดี ถูกปะคือเหมือนบี้ให้ยิง mid range อะเนี่ยอันเนี้ยก็ contest ดีอีกนะครับ เนี่ย contest แบบเอาดิมาคือ contest ช้า contest อะไรไม่รู้แต่กู contest ให้บี้หน้ามึงให้ได้อะโอ้อย่างดีแล้วดู navigate screen เนี่ยยังไงก็วิ่งนะครับ ยังไงก็วิ่ง แล้วคือเขายังไงก็ drop คือถ้าผมว่า 3 แต้มไม่มาเขา give up mid range ได้ทุกลูกเว้ยนะครับ คือถ้า 3 แต้มจาก pull up ไม่มา ยังไงบัคก็ give up mid range ก็คือก็กูเล่นกับ percentage ของมึงก็ได้นะครับ ทั้ง KD ทั้ง KD ทั้ง Kyrie เลยเว้ยเขาเล่นอย่างนี้กันทุกคนนะ เนี่ย ดูดิ3แต้มไม่มา ก็ปล่อย 2 แต้มก็ได้นะ ก็ปล่อย 2 แต้มก็ percentage ไม่ได้เยอะอะไรมากอยู่แล้วนะครับ หมายถึงแบบเปอร์เซ็นต์ที่จะ success อะนะ even though เป็น KD อะ เศร้าปะเศร้านะ เป็นผมผมก็เศร้านะนะครับ เออแล้วก็อย่างที่บอกว่าครึ่งหลังรอยส์โอนิลนี่คือหายไปในกลีบเมฆความแม่นที่เข้ามาหายไปหมดเลยนะครับแพตตี้มิลส์ก็ไม่ลงเออยิงไม่ลงเออโจแฮร์ริสก็ยิงแค่ 3 ลง 1 เนาะมันก็เลยแบบตื้อตันแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ยิง 16 ลง 1 นะครับ field goal 35%ก็ is the end ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายบัคก็ North South Game ของ Giannis kill them all ฮะ แล้วก็เกมรับที่ดื้อดึงของบัคนะอ่ะพาไปดูดูแรนก็ได้ฮะ พาไปดูดูแรนก็ได้นะอ่ะ เนี่ยเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เนี่ย pull up jump shot เข้าไปนะครับ อ่ะเนี่ย เนี่ยมันจะ help กันแค่นี้เว้ย มันจะ help กันแค่นี้ คือถ้าเขาเล่น ISO จะโดน help นะ เออ แต่ว่าถ้าเล่น pick and roll อ่ะ ก็คือเขาจะปล่อยนะครับ อ่ะ เนี่ย ดูดิ เนี่ยดูดิ บางทีลูกนี้แม่งยังไม่ help เลยอ่ะ <laughs> คือผมโคตรชอบเลย แล้วก็คือแบบ โอ้เวสลีย์แมทเอยอะไรเอยคือบี้ บี้ตาย มันมาก ผมว่าสนุกมาก อ่ะเนี่ย อ่ะดู บรูคโลเปส แทบจะถอยอ่ะ แทบจะถอยรอแล้วนะครับ อ่ะเนี่ย ถ้า3แต้มไม่มาก็ is okay อ่ะนึกภาพออกไหมเออ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันน่ากลัวขนาดนั้น อ่ะ มาปั๊บ เนี่ย hand off มั้งลูกเนี้ย เนี่ย hand off แล้วดูจูฮอลิเดย์ทุกคนสังเกตจูฮอลิเดย์นะ เชื่อแม่งแบบกระทิงดุมากดูดิ บี้หนึ่งหลุดหลุดหลุดไครีหนึ่งเจอแคคตันแม่งมาทันอ่ะ แม่งมาทันอ่ะ แล้วสุดท้ายก็force ให้ jump shot อ่ะ โอ้วันนี้ผมเลยชมการ navigate screen การอะไรอย่างงี้มาก ถึงแม้จะ drop coverage แต่ก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เออวันนี้เหมือนมีประเด็นแบบ Ben Simmons บอกไอ้ไครีบอก Ben Simmons ให้ยิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบโคตรฮาเออลองไปดูได้ลองไปดูได้นะครับ ประมาณนี้นะ ผมว่าวันนี้บัคส์ก็โอเค game plan ดีนะครับ แล้ว Giannis ก็ตาสว่างก็เลยยอดเยี่ยมนะฮะ สุดท้ายจะกะจะให้ประมาณ 18 นาที 23 นาที โอเคครับ ทุกคนประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า let's go เอ้ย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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งผมลืมตลอดเลย ผมลืมตลอดเลย อย่าพึ่งนะ นี่ฮะบัค30นะครับ แล้วก็ทางด้านของ Brooklyn Nets 13 แค่นี้แหละฮะ ถ่ายไว้แค่นี้ บ๊ายบาย